ซ่อมลำโพงครับเพื่อนๆขั้นตอนการ เอาเศษเหล็กออกจากรูแม่เหล็ก กรณีนี้ ลูกค้ายกมา แต่โครงเหล็กอย่างนี้นะเพื่อนๆนะเป็นลำโพงปาก18นิ้ว มาสภาพนี้ก็ มันจะมีเศษเหล็กอยู่ในร่องหลืบรูของร่องวอยเนี่ยนะเพื่อนๆมีวิธีนะ มีเพื่อนๆหลายคนบอกเอา กระดาษกาวไปติดใช่ครับถ้ามันอยู่ข้างบนอย่างนี้กระดาษกาวอย่างนี้ติดออกได้อยู่นะ ก็เศษเหล็กมันจะติดมาด้วยอยู่ถ้าในรูอย่างนี้มันก็ติดยากมีวิธีนะเพื่อนๆนะ มีวิธีเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเคยทำคลิป ให้เพื่อนๆดูหลายครั้งแล้วล่ะ 2-3 ครั้งหรือเปล่านะถ้าจำไม่ผิด แต่วันนี้จะมาทำอีกวิธีใช้นี่นะเพื่อนๆ กาวเนี่ยกาวปืนนี่ กาวปืนกาวยางนี่นะตรงนี้มันเสียบแบบความร้อนนะเพื่อนๆนะ ทำไมต้องใช้แบบนี้ทำไมไม่เป่าออกเลยเป่ามันไม่ออกนะเพราะว่าตัวนี้เป็นแม่เหล็กแล้วก็เศษที่มันติดคือเศษเหล็ก มันก็ออกเป็นบางส่วนนะเพื่อนๆนะ เวลาเราไว้มาหย่อนเนี่ยมันไม่ลงนะนี่ ลงก็ไม่สุดนะถ้ามันไม่มีเศษเหล็กเนี่ยเราปล่อยลงไปมันจะไหลปื๊ดลงไปถึง ข้างล่างเลยนะ นี่เราไปเป่ามาเรียบร้อยมันไม่ออกนะ วิธีทำเดี๋ยวจะทำให้ดูนะเพื่อนๆถ้าเรา เอาเศษเหล็กหรือเศษฝุ่นอะไรออกไม่หมด เวลาเราซ่อมเราเอาไว้มาใส่ มันจะมีปัญหาทีหลัง นี่นะเพื่อนๆนะ กาวนี้เสียบมาร้อนๆแล้วก็บีบลงไปเลยนะเพื่อนๆนะ บีบลงไปตรงนี้แหละ บีบลงไปเลย นี่ทำสัก 2-3 รอบรอบที่หนึ่ง นี่ไม่ต้องกลัวมันไม่ขึ้นมานะเพื่อนๆนะมันขึ้นมาแน่นอนปล่อยให้มันแห้งทีเนี้ย นี่อย่างนี้นะ โทษทีปล่อยให้มันเย็นนะเพื่อนๆนะเนี่ยสักครู่นะ มันไม่อันนี้ มันไม่นานหรอกเดี๋ยวมันก็เย็น นะ หยุดไว้สักครู่ปล่อยให้มันเย็น อ้าวเวลาผ่านไป 3-4 นาทีนะเพื่อนๆนะ มาดูนะทีนี้นะ พอมันเย็นแล้วเราก็ จับขึ้นมาเลยนะเพื่อนนะนี่เห็นไหมนี่ นี่อันนี้ยังมีเหนียวอยู่นิดหน่อยนั่นเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยนี่ เศษที่มันติดมากับ ลำโพงเนี่ยเศษเหล็กทั้งนั้นนะเพื่อนๆเนี่ยฝุ่นเหล็ก เราก็ทำอีกรอบนะเพื่อนๆนะ ทำอีกรอบทำยังไงก็ทำอย่างนี้แหละครับ ทำเหมือนเดิมแล้วให้มันมาหยุดอยู่ตรงนี้ ตรงไหนก็ได้แต่เราให้มันหยุดอยู่ตรงนี้ ให้เศษฝุ่นมาหยุดอยู่ตรงนี้ นี่โอ้เสียงฝืดๆเลยนะเพื่อนๆเนี่ย นี่ มันเป็นฝุ่นเล็กๆนะเพื่อนๆนะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะเพื่อนๆนะเราสงสัยว่ามันอยู่ตรงไหนก็บีบเข้าไปเลยกาว บีบเข้าไปอย่างนี้นะเพื่อนๆนะ นี่ เราต้องทำความสะอาดให้ดีซะก่อนแล้วค่อย ซ่อมขั้นตอนอื่นต่อไป เดี๋ยวรออีก5 นาทีนะเพื่อนๆนะมาดูกันต่อไปนี้รอบที่2นะเพื่อนนะทิ้งไว้5 นาทีนะเนี่ยนะ ปึ๊บเห็นไหมเพื่อนเห็นไหมนี่ พวกเศษเหล็กเล็กๆนี่ยังเหลืออีกแนะนำให้ทำสัก3 รอบนะเพื่อนนะแล้วไปเป่าฝุ่นออกนะ แล้วไปเป่าฝุ่นออกเดี๋ยวเราทำอีกรอบนะ ชึบ ชึบ แล้วไปเป่าฝุ่นออก แล้วค่อยเอาไว้มาหย่อนลงเอาเดี๋ยวเอาอีกรอบ นะ นี่ เป็นวิธีที่ดีที่สุดที่เคยทำมานะเพื่อนนะ นี่รออีกรอบนะเพื่อนๆนะเดี๋ยว รอให้เย็นแล้วดึงขึ้นมาเลย ถ้าเรามองเห็นอยู่ข้างล่างก็ยิงกาวเข้าไปเลย ไม่ต้องกลัวมันไม่ขึ้นมามันขึ้นมาครับเพื่อนๆ อ้าวอันนี้รอบที่3นะเพื่อนๆ5 นาทีผ่านไป นี่ ดึงออกเลยนะเพื่อนๆดึงออกแล้วก็ เอาไปเป่าฝุ่นนะ เดี๋ยวเราจะไปเป่าฝุ่นก่อนนะเป่าไปด้วยเช็ดไปด้วย เราไปเป่าฝุ่นมาแล้วนะเพื่อนๆ เอาวอยหย่อนลงไปเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้ามันไหลปื้ดลงไปทีเดียวไม่สะดุดก็โอเค ปั๊บโอเคนะเพื่อนๆนะ